สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการ BusinessSmart กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะท่านผู้ชมคะในแวดวงธุรกิจแวดวงพลังงานนะคะวันนี้ต้องบอกว่าที่ฮอตที่ร้อนที่สุดนะคะก็เห็นจะเป็นเรื่องของการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะร้อนขึ้นมาทันทีเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเมื่อสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปช.นะคะออกมาลงมตินะคะไม่เห็นด้วยกับเสียงส่วนใหญ่ของสปช.ด้านพลังงานนะคะที่ให้มีการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะในระบบสัมปทาน Thailand T Plus นะคะพอมีมตินี้ออกมาและถามว่าการเปิดสัมปทานรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ที่กำลังเดินหน้าอยู่ตอนนี้กรมเชื้อเพลิงประกาศนะคะที่มีการประกาศเปิดให้ผู้ที่สนใจยื่นคำขอสิทธิ์สำรวจและผลิตปิโตรเลียมในแปลงสำรวจทั้งบนบกและในทะเลนะคะรวม ยี่สิบเก้า แปลง จะเดินหน้าต่อไปอย่างไรหรือว่าต้องชะลอก่อนถอยหลังก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังคำตอบร้อนๆในเรื่องนี้กันค่ะ สนับสนุนรายการโดยบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนผู้นำธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
เรากำลังนับถอยหลังสู่วันที่พลังงานหมดไปจากประเทศ ปตท.สผ.พร้อมเดินหน้าแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ทั้งในและต่างประเทศด้วยจิตสำนึกที่ว่าพลังงานทุกหยดคือทุกก้าวชีวิตของคนไทย ปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน
เวลามีเงินน่ะทำอะไรดี
ฝากดีกว่า
ซื้อทองเถอะ
ฝาก
ทอง
ฝาก
ทอง
ฝาก
ทอง
ฝาก
คุณคะ ฝากสลากออมสินพิเศษ สาม ปีสิคะ เงินก็ได้ฝาก สลากก็ได้ลุ้นทอง นอกจากเงินรางวัลที่ หนึ่ง สิบ ล้านบาท สาม รางวัล สามสิบหก งวดแล้ว ฝากวันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยังได้ลุ้นทองคำหนักรวม ห้าร้อยแปดสิบบาท มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทอีกด้วย
จบนะ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติ ก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทย เพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ท่านผู้ชมคะกลับมาคุยกันต่อนะคะกับประเด็นร้อนๆเรื่องสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะเมื่อสปช.ลงมติไม่เห็นด้วยนะคะในการเปิดสัมปทานอย่างที่บอกกันไปในช่วงแรกนะคะขณะที่ระหว่างนี้นะคะก็มีการเปิดให้กับผู้ที่สนใจมาขอยื่นสิทธิ์ในการสำรวจ ยี่สิบเก้า แปลงด้วยกันนะคะกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติจะเดินหน้าเรื่องนี้ต่อไปอย่างไรนะคะคุยกับอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติคุณพวงทิพย์ศิลปศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเรื่องร้อนๆเกิดขึ้นแบบนี้คงต้องขออนุญาตถามท่านอธิบดีนะคะว่าที่เรามีการประกาศเชิญชวนไปแล้วขณะที่สปช.ออกมาแบบนี้เนี่ยทำยังไงต่อคะ
ค่ะ ก็ต้องขอเรียนนะคะว่ากรมเชื้อเพลิงธรรมชาติในฐานะหน่วยงานที่มีหน้าที่กำกับดูแลบริหารจัดการการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับประเทศนะคะ ภายใต้พระราชบัญญัติปิโตรเลียมค่ะ ก็ได้ออกประกาศเชิญชวนอย่างที่กล่าวไปนะคะครั้งที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด นะคะ เพื่อให้สิทธิ์ในการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมค่ะ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับประกาศซึ่งจะสิ้นสุดในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ค่ะ
ค่ะก็คือที่ประกาศไปเนี่ยก็จะเปิดรับไปจนถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ปีนี้
ค่ะ
นะคะยังคงเดินหน้าต่อ
ค่ะ กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเนี่ยบริหารจัดการภายใต้นโยบายของรัฐบาลค่ะ เพราะฉะนั้นประกาศเชิญชวนในครั้งรอบที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราก็ยังคงเดินหน้าต่อไปนะคะค่ะ
ค่ะ การประกาศเชิญชวนรอบที่ผ่านมาเนี่ยประมาณช่วงเดือนตุลาคม
ถูกต้องค่ะ
ปีที่ผ่านมาตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดตรงนั้นเราประกาศเชิญชวนเนี่ยเป็นเป็นนโยบายของหน่วยงานไหนเป็นของกระทรวงพลังงานเองหรือเป็นของรัฐบาลคะ
วันที่ การประกาศเชิญชวนของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติในครั้งนั้นน่ะนะคะ ก็ได้มีการนำเสนอกพช.เพื่อรับทราบค่ะเพราะเนื่อง
กพช. ก็คือคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติที่มีท่านประยุทธ์เป็นประธานใช่ไหมคะ
การ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเนื่องจากเรามองเห็นว่าปัจจุบันนี้ประเทศไทยเนี่ยต้องนำเข้าพลังงานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยมูลค่าของการนำเข้าพลังงานเนี่ยสูงถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท
บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราจำเป็นต้องรีบร้อนในการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมไหม ในเมื่อก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย เราก็ยังมี เรายังนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากพม่าได้ เรายังมีแหล่ง เจ ดี เอ นะคะ ร่วมไทยมาเลเซียด้วยซ้ำ
ที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะแม้นำเข้ามาแล้วแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้ภายในประเทศนะคะเพราะฉะนั้นกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเนี่ยในฐานะหน่วยงานที่ต้องสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับประเทศเรามองเห็นแล้วนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยการผลิตภายในประเทศในรูปแบบของน้ำมันดิบนะคะเราใช้ในประเทศถึงวันละหนึ่งล้านบาร์เรลในขณะที่เราผลิตได้เพียงวันละ
ค่ะ อืม
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาร์เรลนะคะต้องนำเข้าถึง
ค่ะ
แปดแสนห้าหมื่น บาร์เรลค่ะในส่วนของก๊าซธรรมชาติซึ่งมีส่วนสำคัญที่สุดในการนำมาผลิตไฟฟ้าเพื่อใช้ให้กับประชาชนคนไทย
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเราใช้ก๊าซธรรมชาติอยู่ที่วันละ ประมาณ ห้าพัน ล้านลูกบาศก์ฟุตในขณะที่เราผลิตได้ภายในประเทศเพียงวันละ
อืม
สามพัน ล้านลูกบาศก์ฟุต
ที่เหลือล่ะคะ
ที่เหลือเราได้มาจากพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซียนะคะแล้วก็เป็นการนำเข้าก๊าซมาจากประเทศพม่าแล้วก็นำเข้า
อืม
แอล เอ็น จี ซึ่งราคา แอล เอ็น จี เนี่ยสูงกว่าก๊าซธรรมชาติที่ผลิตได้ภายในประเทศถึงหนึ่งเท่าตัวค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามีการชะลอการเปิดสัมปทานรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ไปนะคะก็จะมีความสุ่มเสี่ยง ต่อการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานซึ่งจะกระทบกับการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็สังคมด้วยค่ะ
ค่ะบางคนบอกว่าก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยจะหมดจะไม่มีใช้แล้วถ้าไม่ขุดไม่แสวงหาเพิ่มจะไม่มีใช้ภายในเจ็ดปีข้างหน้าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร
สำหรับก๊าซธรรมชาติที่บอกว่าจะมีใช้ภายใน เจ็ด ปี ถ้าเราไม่มีการหาเพิ่ม นั่นเป็น ปริมาณก๊าซธรรมชาติในรูปแบบของ พี หนึ่ง นะคะที่พิสูจน์แล้วว่ามีแน่นอนนะคะ
อืมค่ะ
ถ้าตราบใดที่เราไม่มีการหาเพิ่มถ้าตราบใดเราไม่มีการพัฒนาแหล่งเดิมๆเพื่อให้ได้มาซึ่งปริมาณสำรองเพิ่มแน่นอนค่ะก็จะใช้ได้ภายใน เจ็ด ปีเพราะไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้ซึ่งมีความเจริญเติบโตไปอย่างต่อเนื่อง
ท่านอธิบดีพยายามจะย้ำว่ามีความจำเป็นนะคะในการที่จะต้องแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ๆโดยเฉพาะเรื่องของก๊าซธรรมชาติมารองรับความต้องการใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่วันนี้ใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงเนี่ยเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องค่ะ
ของกำลังการผลิตไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
กรมเชื้อเพลิงบอกว่าเดินหน้าต่อตรงนี้นะคะนโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานดรณรงค์ชัยอัครเสรณีเป็นยังไงคะ
นโยบายของทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะท่านก็เห็นว่าการเปิดสัมปทานรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้ระบบ Thailand ทรี Plus ก็เหมาะสมกับศักยภาพปิโตรเลียมของประเทศไทยนะคะต้องขอเรียนนะคะว่าการกำกับดูแลการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติภายใต้กฎหมายปิโตรเลียมปัจจุบันระบบสัมปทานนะคะ
ค่ะ
เรามีการกำกับดูแลทุกขั้นตอนเป็นไปอย่าง โปร่งใสภายใต้กฎหมายที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดเก็บรายได้ให้กับรัฐนะคะในรูปแบบของค่าภาคหลวงปิโตรเลียม ภาษีเงินได้ปิโตรเลียม หรือผลประโยชน์ตอบแทนพิเศษนะคะตลอดจนข้อมูลต่างๆนะคะที่ทุกๆบริษัทผู้รับสัมปทานจะต้องรายงานให้กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติได้รับทราบภายใต้มาตรา เจ็ดสิบหก ของกฎหมายปิโตรเลียมด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่สภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปชเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการที่จะไปเป็นสัมปทานในรอบที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ในรูปของ Thailand T Plus นะคะ ในครั้งนี้เนี่ยทางกระทรวงพลังงานจะเดินหน้าชี้แจงเรื่องนี้ยังไงคะ
ค่ะก็ต้องขอเรียนนะคะว่าปัจจุบันนี้หลังจากที่เราได้มีประกาศเชิญชวนรอบที่สิบไปแล้วภายใต้ระบบ Thailand ทรี Plus ค่ะแต่ขณะเดียวกันตามมติสปช.ด้านพลังงานนะคะก็กล่าวไว้ว่าให้กระทรวงพลังงานเนี่ยไปเตรียมศึกษาระบบแบ่งปันผลผลิตนะคะ
หรือว่า พี เอส ซี ที่เรียกกัน
พี เอสซีค่ะเพื่อมารองรับการเปิดให้สิทธิ์เพื่อการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในครั้งต่อๆไปนะคะค่ะ
อืมค่ะ แสดงว่าในรอบนี้ในการเปิดสัมปทานรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้เนี่ยยังจะคงเดินหน้าในการใช้ระบบ Thailand T Plus ไปก่อน ส่วนหลังจากนี้จะมีการศึกษาระบบ พี เอส ซี อีกครั้งหนึ่งว่าจะเหมาะสมนำมาใช้ในอนาคตหรือไม่
น่าจะทำควบคู่กันไปนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกถ้ามีการชะลอการเปิดสัมปทานรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ไปเนี่ยก็จะเกิดความสุ่มเสี่ยงต่อความมั่นคงทางด้านพลังงานของประเทศนะคะแล้วก็เราต้องสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุน
ค่ะ
ซึ่งณปัจจุบันนี้ต้องขอเรียนนะคะว่าหลังจากกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติประกาศเชิญชวนไปเนี่ยก็มีนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือนักลงทุนคนไทยนะคะเข้ามาศึกษาข้อมูลทางด้านธรณีวิทยามากมายนะคะแล้วก็มีคิวเอ่อเข้าไปในห้อง
อืม
Data Room ของเราเนี่ยยาวไปจนกระทั่งถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะแสดงถึงว่าแม้ว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกจะลดต่ำลงนะคะแต่ทุกๆบริษัทนะคะก็ยังให้ความสนใจที่จะมาลงทุนในการสำรวจและก็ผลิตปิโตรเลียมในประเทศไทยค่ะภายใต้ระบบสัมปทานที่เราเอ่อกำลังเปิดอยู่ค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ คือรอบที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ก็คือว่ายังยืนยันที่จะเป็นระบบ Thailand T Plus เพราะว่าผู้ที่จะมาสำรวจจะมายื่นสำรวจตรงนี้เนี่ยเขาต้องทราบความชัดเจนว่าเขาต้องจ่ายในรูปแบบไหน จ่ายผลตอบแทนต่อรัฐในรูปแบบไหนด้วย
อ๋อค่ะ ค่ะซึ่งก็ต้องเรียนย้ำนะคะว่า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะคะเราได้มีการแก้ไขกฎหมายปิโตรเลียมมาแล้วถึง ห้า ครั้งค่ะแล้วก็เป็นพรบปิโตรเลียม หก ฉบับนะคะ
อืม
แต่ละครั้งได้มีการแก้ไขกฎหมายปิโตรเลียมเพื่อรองรับให้เหมาะสมกับสถานการณ์ด้านพลังงานที่เป็นณปัจจุบันนะคะเพื่อให้สอดคล้องกันนะคะเพื่อให้ประโยชน์กับประเทศชาติสูงสุดค่ะ
อืม ค่ะ ณ ขณะนี้เนี่ยยังสามารถยืนยันกับท่านผู้ชมเองที่เป็นนักธุรกิจที่จะเข้ามา ยื่นข้อเสนอในการสำรวจปิโตรเลียมในประเทศไทยในรอบที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ยังยืนยันว่าเดินหน้าต่อนะคะด้วยระบบ Thailand ทรี Plus นะคะแต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่านโยบายของรัฐบาลนะคะที่มีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะมีนโยบายไปทิศทางไหนใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ทางกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงานนะคะ
อืม
ก็เป็นหน่วยงานภาครัฐนะคะ พร้อมที่จะปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ
ค่ะแต่ว่ายืนยันในการมีความจำเป็นในการจะต้องเปิดสัมปทานรอบที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด เพื่อให้มีความมั่นคงด้านพลังงานเข้ามานะคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วในแง่ของผู้ที่มาสนใจสำรวจตอนนี้เนี่ยบอกว่าคิวเข้ามาขอดูข้อมูลในห้อง Data Room เนี่ยยาวถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์แล้วมีมามากน้อยแค่ไหนจำนวนรายคะ
ค่ะ หลายสิบรายด้วยกันค่ะ อย่างที่เรียนนะคะ มีทั้งนักลงทุนชาวต่างชาติ แล้วก็นักลงทุนชาวไทยด้วยกันค่ะ มายื่นขอศึกษาข้อมูลทางด้านธรณีวิทยานะคะ แต่การจะมายื่นขอการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเนี่ย ก็น่าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของการสิ้นสุดระยะเวลาค่ะก่อนวันที่
ค่ะ
สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ
ค่ะก่อนวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ก็คงจะเห็นภาพชัดเจนว่าจะมีนักลงทุนมากน้อยแค่ไหนเข้ามามายื่นขอในการสำรวจในครั้งนี้บ้างนะคะท่านอธิบดีคะในแง่ของการแบ่งปันผลประโยชน์ในรูปแบบของ
ค่ะ
พี เอส ซี นะคะกับรูปแบบปัจจุบันก็คือ Thailand ทรี Plus เนี่ย
ค่ะ
มันต่างกันอย่างไรมันเหลื่อมล้ำกันยังไงทำไมมีคนวิพากษ์วิจารณ์ตลอด
ค่ะ ระบบสัมปทานปิโตรเลียมหรือระบบแบ่งปันผลผลิต จริงๆแล้วไม่ได้มีการแตกต่างกันในสาระสำคัญ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะพิจารณาว่าจะจัดเก็บผลประโยชน์ให้กับรัฐในรูปแบบใดบ้าง ตลอดจนถึงที่มีการกล่าวถึงว่าทรัพยากรปิโตรเลียมเป็นของรัฐทั้งสองระบบนะคะ ทรัพยากรปิโตรเลียมก็เป็นของรัฐ
คือหมวดสัมปทานก็ต้องกลับคืนมาสู่รัฐ
นะคะ ต้องมาเป็นของรัฐนะคะ
อืม
แล้วก็ภายใต้การกำกับดูแล ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนของการสำรวจ ขั้นตอนของการผลิต หรือขั้นตอนของการซื้อขายหรือจำหน่ายปิโตรเลียมนะคะ ในระบบสัมปทาน ก็ได้มีการกำกับดูแลอย่างชัดเจน โปร่งใส แล้วก็เป็นธรรมด้วยนะคะ
ค่ะ
ตลอดจนข้อมูลทางด้านปิโตรเลียม ภายใต้ระบบสัมปทานปิโตรเลียม เราก็ต้องกำหนดให้บริษัทผู้รับสัมปทาน รายงานข้อมูลทุกๆประเภท ให้กับกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติได้รับทราบด้วยค่ะ
ค่ะเอ๊ะแต่ท่านผู้ชมเองอาจจะสงสัยนะว่าแล้วระบบ
ค่ะ
พี เอส ซี กับระบบ Thailand ทรี Plus เนี่ยที่เราประกาศใช้ในรอบที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยระบบไหนที่รัฐจะได้ตังค์มากกว่ากัน
ก็ต้องขอเรียนนะคะว่าในระบบ Thailand ทรี Thailand ทรี Plus นี่กำลังเปิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ทราบ เพราะว่ายังไม่ได้มีการสำรวจหรือผลิตปิโตรเลียมแต่อย่างใดนะคะ แต่ในรอบที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ระบบ
ค่ะ
Thailand ทรี ซึ่งปัจจุบันเนี่ยรายได้ของรัฐต่อภาคเอกชนหรือผู้รับสัมปทานนะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบต่อสามสิบ ค่ะ
หมายถึงว่าใครเจ็ดสิบ
รัฐได้เจ็ดสิบ ค่ะ
เอ๊ะท่านอธิบดีคะ เจ็ดสิบ สามสิบ นี่บนฐานไหนคะ
หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วค่ะ
ก็คือรายได้ของผู้ได้รับสัมปทาน
ถูกต้องค่ะ
หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นของรัฐ
ถูกต้องค่ะสามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นของผู้รับสัมปทานปิโตรเลียมใช่ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ผู้ประ อืมนี่คือส่วนของ Thailand ทรี
ค่ะ
ส่วนถ้าเกิดเป็น Thailand ทรี Plus เนี่ย Plus มันน่าจะได้มากกว่านี้ไหม
คาดว่านะคะค่ะแต่ว่าเราต้องมีการสำรวจแล้วก็ผลิตขึ้นมาก่อนนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ถึงจะมาคำนวณได้ว่าจะรัฐได้เท่าไหร่แต่ว่าเอกชนจะได้เท่าไหร่ค่ะ
ค่ะคือถ้าผู้ประกอบการสำรวจแล้วเจอแหล่งแล้วก็มีการนำก๊าซธรรมชาติขึ้นมาใช้ได้นั่นก็หมายความว่าจะเกิดผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างรัฐกับผู้ประกอบการนั่นเองนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เอ๊ะแต่วันนี้เราถกเถียงกันเหมือนเหมือนประเทศไทยมีแหล่งพลังงานเปิดก๊อกปุ๊บแล้วมันพุ่งขึ้นมาเลยเรามีมากขนาดนั้นเหรอคะ
คง คงไม่ใช่นะคะศักยภาพปิโตรเลียมของประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีมากมายนะคะแต่ละแหล่งเนี่ยก็สามารถที่ผลิตขึ้นมาได้ในจำกัดนะคะปริมาณก็ซึ่งเป็นก๊าซธรรมชาติหรือน้ำมันดิบเนี่ยก็จะเป็นทรัพยากรปิโตรเลียมซึ่งใช้มาแล้วก็หมดไปนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนฝากไว้นะคะว่าความจำเป็นในการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานของประเทศเนี่ยถ้าเราไม่สำรวจหรือแสวงหาแหล่งปิโตรเลียมภายในประเทศเราจำเป็นต้องนำเข้า
อืม
แอล เอ็น จี นะคะเพื่อมาใช้ในการผลิตไฟฟ้าให้เพียงพอความต้องการใช้ของประชาชนค่ะ
อืม ขยายความนิดนึงถ้านำเข้า แอล เอ็น จี แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ราคา แอล เอ็น จี นะคะจะสูงกว่าราคาก๊าซธรรมชาติที่อยู่ในประเทศถึงเกือบหนึ่งเท่าตัวค่ะ
อืมก็แปลว่าต้นทุนการผลิตไฟฟ้า
เพราะฉะนั้นจะ ถูกต้องจะจะกระทบกับภาคประชาชนค่ะว่าค่าไฟเนี่ยค่ะจะแพงกว่าหนึ่งเท่าตัวค่ะ
จะสูงขึ้น อืม ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะนั่นก็คือฟังกันชัดๆนะคะจากอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินะคะยืนยันว่าณนาทีนี้นะคะกระทรวงพลังงานยังคงเดินหน้าเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะตามนโยบายของรัฐบาลนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวพักสักครู่นะคะช่วงหน้ามาดูแลสุขภาพกันค่ะ สนับสนุนรายการโดยทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
เรากำลังนับถอยหลังสู่วันที่พลังงานหมดไปจากประเทศ ปตท.สผ.พร้อมเดินหน้าแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ทั้งในและต่างประเทศด้วยจิตสำนึกที่ว่าพลังงานทุกหยดคือทุกก้าวชีวิตของคนไทย ปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน
เวลามีเงินน่ะทำอะไรดี
ฝากดีกว่า
ซื้อทองเถอะ
ฝาก
ทอง
ฝาก
ทอง
ฝาก
ทอง
ฝาก
คุณคะ ฝากสลากออมสินพิเศษ สาม ปีสิคะ เงินก็ได้ฝาก สลากก็ได้ลุ้นทอง นอกจากเงินรางวัลที่ หนึ่ง สิบ ล้านบาท สาม รางวัล สามสิบหก งวดแล้ว ฝากวันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยังได้ลุ้นทองคำหนักรวม ห้าร้อยแปดสิบ บาท มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทอีกด้วย
จบนะ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ช่วงนี้พาท่านผู้ชมมาดูแลสุขภาพกันค่ะ
เวลาเราเราเกิดอาการใจสั่นหรือไม่แน่ใจว่าหัวใจเต้นผิดปกติหรือไม่เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สิ่งสำคัญที่สุดข้อแรกคือต้องตั้งสติให้ดีๆอย่าไปตกใจครับเพราะการตกใจมากคือการเติมเชื้อเพลิงให้หัวใจเต้นจะมาเป็นมากขึ้นกว่าเดิม นะครับควรจะนั่งตั้งสติให้ดีนั่งนิ่งๆแล้วลองจับชีพจรตัวเองดูครับว่า ตัวเองเนี่ยหัวใจเต้นเท่าไหร่เต้นสม่ำเสมอไหมถ้าจับไม่เป็นก็ลองสังเกตการหายใจตัวเองดูครับว่าอาการอย่างนั้นนะทำให้หัวใจตัวเองเต้นหายใจลำบากมากขึ้นหรือเปล่า ลองหายใจเข้าออกลึกๆทำให้มันดีขึ้นไหม มีการชวนให้เราหน้ามืดจะเป็นลมหรือเปล่า ถ้าไม่มีอาการรุนแรงอย่างนี้เนี่ยนะให้สบายใจครับเราก็ค่อยพาตัวมาโรงพยาบาล
คุณนาถภูวนัยดารานักแสดงชื่อดังเป็นอีกท่านหนึ่งที่พบความผิดปกติของการเต้นของหัวใจและรีบมาพบแพทย์เพื่อรับการตรวจรักษาในทันที
คุณนาฏเป็นหัวใจเต้นเร็วผิดปกติจากห้องล่างซ้าย นะซึ่งทางการแพทย์เราเรียกว่า ventricular tachycardia หรือ วี ที นะครับ ซึ่ง ของคุณนาฏเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องมาจากว่าคุณนาฏเคยมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดแดงที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ เส้นเล็กๆเนี่ยอุดตัน เมื่ออุดตันทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นน่ะ ตายไปแล้วก็เกิดแผลเป็นเกิดขึ้น บริเวณเล็กๆนะครับ ซึ่งบริเวณเล็กๆขนาดนี้ก็สามารถทำให้เกิดหัวใจเต้นรวนผิดปกติได้ครับ
หัวใจเต้นผิดปกติชนิดนี้ถือว่าเป็นหัวใจที่เต้นผิดปกติแบบซ้ำซ้อน แพทย์จึงเลือกใช้วิธีการตรวจแบบสามมิติ หรือที่เรียกว่า ทรี ดี Mapping System
เมื่อเราตรวจพบแล้วเราก็ใช้คลื่นวิทยุความถี่สูงเนี่ยเข้าไปจี้เขา ให้บริเวณนั้นหมดสภาพไปบริเวณนั้นก็จะเลิกปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมา อาการหัวใจเต้นผิดปกติก็หายขาดครับ ผลการรักษาเนี่ยค่อนข้างได้ผลดีนะครับ คนไข้ก็มีอาการดีขึ้นทันทีนะครับในวันรุ่งขึ้นก็มีอาการสดชื่นแจ่มใสไม่มีอาการหัวใจเต้นรวนอีก อย่างไรก็ตามเนี่ยมันอาจจะคงหลงเหลืออยู่บ้างเล็กๆน้อยๆในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์แรก หลังจากนั้นแล้วก็จะ หายเป็นปกติครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันได้ทุกวันพุธ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีนะคะ กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ สวัสดีค่ะ